Talk about phenomenons.
จะทิ้งทวนคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ The Eras Tour ของตัวเองทั้งทีนะคะนักร้อง
Almost as if it was pieces falling into place.
ระดับซุปเปอร์สตาร์อย่าง Taylor Swift ค่ะ ก็ขอจัดเต็มเลยด้วยโปรเจกต์ใหญ่ การปล่อย สารคดีค่ะ
As if it just happened.
ที่ มีชื่อว่า Taylor Swift The Eras Tour The End of an Era ค่ะ
The Eras Tour wasn't when all the pieces fell into place.
โดยสารคดี 6 ตอนจะเผยให้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะการ ทำงานกว่าจะออกมาเป็น
This tour was just when every single one of us who had done so much work,
ทัวร์คอนเสิร์ต ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก นอกจากนี้ Taylor Swift นะคะยังเตรียม ปล่อยคอนเสิร์ต
pushing inch by inch
ฟิล์มออกมาอีกเรื่องค่ะ มีชื่อว่า Taylor Swift The Eras Tour The Final Show นะคะ
to where we all clicked together.
ซึ่งเป็นบันทึกการแสดงสดรอบ สุดท้ายของ
We have broken every single record you can break with this tour.
The Eras Tour ที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา ให้แฟน ๆ ได้ชมกันด้วย ทั้งสารคดีและภาพยนตร์คอนเสิร์ตของเธอเนี่ยนะ คะจะลงระบบสตรีมมิ่งให้ได้ชมกันในวันที่
The only thing left
12 ธันวาคมนี้ค่ะ The Eras Tour นะคะเป็นคอนเสิร์ต
is to close the book.
รอบโลกของ Taylor Swift ที่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2023 จนถึงธันวาคม 2024 ค่ะ โดยนักร้องดังเปิดการแสดงทั้งหมดนะคะในการ ทัวร์ครั้งนี้ถึง 149 โชว์ใน 51 เมืองทั่วโลก กวาดรายได้ทะลุ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนขึ้นแท่นเป็นทัวร์คอนเสิร์ตที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลค่ะ โดยก่อนหน้านี้ Taylor Swift ก็มีการปล่อยภาพยนตร์คอนเสิร์ตจากทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะที่มีชื่อว่า Taylor Swift The Eras Tour ซึ่งก็ทำเงินจากการเข้าฉายไปได้กว่า 260 ล้านดอลลาร์ ดูเหมือนว่ากลยุทธ์การฉายหนังจะไปได้สวยนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ ภาพยนตร์เปิดตัวอัลบั้มใหม่ของเธอ The Official Release Party of a Showgirl ที่เข้าฉายเพียง 3 วัน ก็ทำรายได้ไปกว่า 50 ล้านดอลลาร์ ไม่นับอัลบั้มล่าสุดค่ะ The Life of a Showgirl ที่เปิดตัวได้เพียง 1 สัปดาห์ก็ทำ
The Eras Tour wasn't when all the pieces fell into place.
ยอดขายทะลุ 4 ล้านก๊อปปี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
This tour was just when every single one of us who had